สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่พร้อมกัน สี่ คนนะคะ ฝ่าอากาศหนาวไปด้วยกันค่ะ ดิฉันนิติการกำลังวานกุลรัตพลอ่อนสนิท คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวเช้าวันนี้นะคะ หลายประเด็นที่ต้องคุยกันแต่ที่ต้องพูดกันเลยนะคะ คือสถานการณ์โควิดทั่วโลกนะคะ ไปที่ตอนนี้เราทราบกันดีนะคะ ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากโควิดทั่วโลกนั้นยังคงขยับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดไปถึง ห้า ล้านคนแล้ว อันนี้เป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะ ที่บอกว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิดทั่วโลกผ่านหลัก ห้า ล้านคนไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐ และจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นจากระดับ สี่ ล้านคนไปเป็น ห้า ล้านคนเนี่ยภายในระยะเวลาเพียง สี่ เดือนเท่านั้น แม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนที่ในอัตราเร่งในหลายพื้นที่ทั่วโลกก็ตามทางเลขาสหประชาชาตินะคะ แอนโตนิโอ กูเตเรส บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตเกิน ห้า ล้านคนนั้นเป็นสิ่งที่น่าอับอายนะคะ และตอกย้ำถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมด้านวัคซีน ระหว่างประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจนนะคะ และว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตทั้ง ห้า ล้านคนนั้น คือการสร้างความเท่าเทียมทางวัคซีนให้เกิดขึ้นจริง และเพิ่มความพยายามในการปราบปรามเชื้อไวรัสนี้ให้จงได้นะคะ จากเรื่องนี้ขยับมาที่ทำเนียบขาวกันหน่อยมีรายงานนะคะ ว่าโฆษกทำเนียบขาวเจนซากี้เนี่ยเปิดเผยว่ามีผลตรวจโควิดเป็นบวกเมื่อวันอาทิตย์นะคะ และยังระบุว่าเธอได้พบกับประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าตัวเธอนั้นได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว แล้วก็อยู่ในระยะการกักตัวนะคะ เป็นระยะเวลา สิบ วันก่อนจะกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยซากี้ได้กล่าวว่าเธอนั่งด้านนอกอาคารกับประธานาธิบดีไบเดนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเว้นระยะห่าง หนึ่งจุดแปด เมตร และสวมหน้ากากทั้งคู่นะคะ ขณะที่ผลตรวจโควิดของประธานาธิบดีไบเดนเป็นลบเมื่อวันเสาร์นะคะ ก่อนการประชุม จี ยี่สิบ ที่กรุงโรมของอิตาลี และณเวลานี้ค่ะประธานาธิบดีไบเดนเองก็ได้รับวัคซีนโควิดของไฟเซอร์แล้วถึง สาม โดสด้วยกัน และโดสสุดท้ายเนี่ยเป็นเข็ม booster ซึ่งได้รับไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ โดยทำเนียบขาวก็ระบุว่าผู้นำสหรัฐเข้ารับการตรวจโควิดเป็นประจำทุก สอง สัปดาห์ตามที่แพทย์ของประธานาธิบดีได้กำหนดเอาไว้นะคะ แล้วไปที่ออสเตรเลียค่ะ เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่เริ่มกลับมาเปิดการเดินทางระหว่างประเทศกันแล้ว โดยไม่มีข้อจำกัดด้านโควิดเป็นครั้งแรกในรอบ หกร้อย วันนะคะ หลังจากที่รัฐบาลออสเตรเลียประกาศยกเลิกมาตรการควบคุมการระบาดที่เข้มงวดนะคะ ในรอบ สิบแปด เดือนก็มีรายงานนักเดินทางต่างชาติกลุ่มแรกเดินทางถึงท่าอากาศยานในนครซิดนีย์ตั้งแต่วันจันทร์นะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิตินะคะ ที่สมาชิกในครอบครัวได้กลับมาเจอหน้ากันอีกครั้ง โดยภายใต้มาตรการนี้นะคะ พลเมืองออสเตรเลียและผู้พำนักถาวรในออสเตรเลียเนี่ยจะสามารถเดินทางกลับเข้าประเทศได้นะคะ โดยไม่ต้องผ่านการกักตัวในโรงแรม แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือจะต้องได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ และหลังจากนี้ก็จะเริ่มเปิดรับนักเดินทางจากสิงคโปร์ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา เอ่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ เอาล่ะ เรารวบตึงประเด็นโควิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราขยับไปที่เวทีประชุม คอป ยี่สิบหก นะคะ ที่สกอตแลนด์ ซึ่งผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดน ก็ประกาศพันธสัญญาหลากหลายข้อของสหรัฐบนเวทีนี้ด้วยใช่ไหมคะ คุณรัตพลคะ
การประชุม คอป ยี่สิบหก ว่าด้วยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงผิดธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เนี่ยผู้นำสหรัฐโจไบเดนก็ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมนะครับ จัดขึ้นที่กลาสโกว์นะประเทศสกอตแลนด์ ก็ประเด็นสำคัญแน่นอนนะครับว่าเป็นเรื่องของโลกร้อนนะฮะ แล้วก็มีผู้นำจากประเทศต่างๆ หนึ่งร้อย ประเทศเข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะหารือวิธีการแก้ไขวิกฤตโลกร้อนครั้งนี้นะครับ โดยการประชุมเนี่ยมีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาจนถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ความตั้งใจของสหรัฐนั้นก็คือว่าอยากจะให้นานาชาติเนี่ยร่วมกันคุยนะ ซึ่งต้องการให้มีการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงนะ ห้าสิบถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้มาอยู่ในระดับต่ำกว่าที่บันทึกไว้เมื่อปีคศสองพันห้านะ ให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบ หรือว่าอีก เก้า ปีจากนี้นะครับ โจไบเดนก็ได้กล่าวย้ำนะครับว่าสหรัฐนั้นจะแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่าอเมริกาไม่เพียงแต่กลับมาร่วมกับนานาชาติในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน แต่ยังจะมาเป็นผู้นำในการแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ประธานาธิบดีไบเดนก็ยังได้ประกาศเป้าหมายใหม่ๆของสหรัฐนะครับ มีเป้าหมายหนึ่งนะฮะ มีงบประมาณถึง สามพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นนโยบายที่เรียกว่า President's Emergency Plan for Adaptation and Resilience ครับ ก็ที่ต้องการภายใต้แผนนี้ก็คือว่าสร้างความตระหนักนะฮะเกี่ยวกับวิกฤตการเปลี่ยนแปลงเรื่องโลกร้อน แล้วก็มีเงินสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆ รวมทั้งกรอบกฎหมายด้วยนะครับ โดยต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง กิกะตัน หรือว่าราว หนึ่ง ล้านล้านกิโลกรัมภายใน เก้า ปีจากนี้นะครับ ไบเดนก็ได้กล่าวนะครับ บอกว่าพันธสัญญาใหม่ๆของสหรัฐนั้นยังไม่ได้ยิ่งใหญ่มากเท่ากับประเทศพัฒนาแล้ว อันนี้เป็นเสียงวิจารณ์ประธานาธิบดีไบเดนนะครับ บอกว่าสิ่งที่สหรัฐให้คำมั่นสัญญานั้นก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าที่ประเทศพัฒนาแล้วบางประเทศนั้นให้สัญญาออกมานะครับ ขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐกล่าวในช่วงเย็นวันอาทิตย์ด้วยว่าตนรู้สึกผิดหวังที่จีนแล้วก็อินเดียเนี่ยไม่ได้เสนอพันธสัญญาใหม่ๆเพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลยนะทางด้าน รัฐบาลจีนนะในวันจันทร์บอกนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นจะร่วมประชุมในลักษณะเพียงแค่ ส่งสุนทรพจน์ที่ตีพิมพ์ออกมาเท่านั้นนะครับในการประชุม คอป ยี่สิบหก ครั้งนี้ครับคุณนิติการ
ยังเป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะ เราก็ยังจะอยู่กันต่อที่เวที คอป ยี่สิบหก นะคะ ที่สกอตแลนด์ โดยหลายเดือนก่อนเนี่ย นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษนะคะ ในฐานะประเทศเจ้าภาพเนี่ยก็ออกมาแสดงความมั่นอกมั่นใจ แล้วก็ความคาดหวังในเชิงบวกนะคะ เกี่ยวกับการทำข้อตกลงในการประชุมครั้งนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างเวทีประชุม จี ยี่สิบ ที่กรุงโรมเนี่ย ผู้นำอังกฤษกลับยอมรับว่าโอกาสความสำเร็จของเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีไม่สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญและนักเศรษฐศาสตร์ก็ออกโรงเตือนนะคะว่าการที่จะไปถึงเป้าหมายเพื่อจะลดความเสียหายจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวนได้เนี่ยจะต้องอาศัยความตั้งใจจริงของประเทศต่างๆ และการยอมรับผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะสั้น ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต้องทำด้วย แล้ววันนี้คุณจำเริญมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับก็ลองมาฟังการสะท้อนมุมมองอันนี้จากผู้นำของอังกฤษรวมทั้งบรรดานักวิเคราะห์และนักเศรษฐศาสตร์เราอาจจะได้เห็นภาพ ใกล้กับความจริงขึ้นแล้วว่าเราจะต้องเตรียมตัวซื้อเสื้อฝนซื้อรองเท้าบูทกันน้ำท่วมแค่ไหนหรือเปล่านะครับ นายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าว วันเปิดประชุม คอป ยี่สิบหก เมื่อวันจันทร์นะครับเตือนว่าอย่างนี้เลยบอกว่ามนุษยชาติเนี่ยกำลังหมดเวลาแล้วที่จะแก้ปัญหาสภาวะภูมิอากาศแปรปรวนแล้วเตือนด้วยว่าถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรอย่างจริงจังในวันนี้นะจะสายเกินไปสำหรับคนรุ่นลูกรุ่นหลานที่จะทำในวันพรุ่งนี้อันนี้เป็นวาทะของผู้นำอังกฤษเลยในฐานะประเทศที่เป็นเจ้าภาพนะครับจัดการประชุมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังมีการแสดงความหวังในแง่ดีแต่ตอนนี้พอมาใกล้แล้วเนี่ยก็อาจจะสะท้อนสภาพความเป็นจริงมากขึ้น ตามข้อตกลงกรุงปารีสเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยตกลงกันหรือว่าเห็นพ้องถึงความจำเป็นจะต้องคุมการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของโลกเนี่ยไม่ให้เกินสององศาเซลเซียส หรือถ้าจะให้ดีที่สุดคือ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เหนือระดับอุณหภูมิก่อนยุคอุตสาหกรรมของโลกคือประมาณสองร้อยกว่าปีที่แล้วประมาณศตวรรษที่สิบแปดนะครับ ซึ่งทุกๆห้าปีเนี่ย จะมีการประชุมอย่างเนี้ยของสหประชาชาติเนี่ยเพื่อจะทบทวนแผนดำเนินงานของแต่ละประเทศนะครับทีนี้การดำเนินงานเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินงานที่จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันของแต่ละประเทศเอาแผนดำเนินงานมาเสนอแล้วก็มาดูซิว่า จะสามารถรวมกันแล้วเนี่ยภาพรวมแล้วจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า เจ้าหน้าที่ของของอังกฤษเนี่ยยอมรับเลยบอกว่าการทบทวนแผนดำเนินงานในการประชุม คอป ยี่สิบหก ปีนี้เนี่ยคงแสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆทำไม่ได้ตามเป้าหมายและคำมั่นสัญญา อันนั้นเป็นมุมมองของอังกฤษนะครับ แล้ว เหตุผลหนึ่งซึ่งอาจจะเหมือนอย่างที่คุณรัฐพล พูดไปตะกี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งซึ่งเป็นที่วิตกกังวลคือสองประเทศใหญ่ ซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตก๊าซเรือนกระจกรายใหญ่ของโลกคือจีนกับรัสเซียเนี่ยผู้นำไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยตนเองก็แสดงถึงความมุ่งมั่นหรือความผูกพันที่อาจจะลดน้อยลงจีนกำลังมีปัญหาวิกฤตด้านพลังงานในตอนนี้ในประเทศนะครับซึ่งก็มีปัญหาที่ต้องขบแก้อยู่ ทีนี้ทางด้านนักวิจัยของอังกฤษคุณแอนนาเอเบิร์กของ Chatham House เนี่ยก็เตือนบอกว่า ปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนหรือการจะควบคุมอุณหภูมิเฉลี่ยไม่ให้สูงเกินกำหนดหรือว่าเร็วเกินไปเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมหาศาล แล้วจะต้องใช้การดำเนินงานอย่างจริงจังอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเธอให้ หมุดหมายเอาไว้ว่าถ้าจะบรรลุผลเรื่องนี้ได้เนี่ย โลกของเราเนี่ยจะต้อง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งก็คืออีกประมาณ สิบ ปี แล้วจะต้องบรรลุภาวะที่เขาเรียกว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนจะเรียกว่า net zero emission หรือ neutral carbon ก็แล้วแต่ภายในปี สองพันห้าสิบ net zero emission คืออะไรคือการผลิตก๊าซคาร์บอนจะทดแทน เป็นศูนย์ด้วยการดูดซับด้วยด้วยการฝังดินหรือว่าการปลูกป่าที่จะมาดูดซึมคาร์บอนอะไรก็แล้วแต่ งั้นเวลาเนี่ยมีเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะครับจะต้องลดได้ครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันสามสิบ หรือว่ามีภาวะสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่ง คุณนักวิเคราะห์ผู้นี้เขาบอกว่าแผนดำเนินงานที่ประเทศต่างๆเสนอเมื่อการประชุมเมื่อครั้งที่แล้วใน Paris Agreement ยังไม่เพียงพอ นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเท่าที่ผมได้อ่านเรื่องนี้มาในช่วงวันสองวันเนี่ย แผนดำเนินงานของประเทศต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้ความมุ่งมั่น เจตนารมณ์ทางการเมืองการดำเนินงานของแต่ละประเทศที่จะทำภายในประเทศของตัวเองแล้วก็นำมาเสนออย่าง สหรัฐจีนหรือกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างสหรัฐเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยแสดงความมุ่งมั่นที่อยากจะทำแต่ว่าร่างกฎหมายที่อยู่ในสภา ตอนนี้เนี่ยสภายังไม่ผ่านร่างกฎหมายที่จะให้อำนาจรัฐบาลที่จะไปกำหนดในเรื่องของเป้าหมายตัวนี้อย่างเช่นว่าการลดการปล่อยก๊าซ มลพิษของรถยนต์หรือว่าการเปลี่ยนผ่านไปใช้ Green Energy หรือ Green Technology เลยแล้วก็ร่างกฎหมายที่อยู่ในสภาตอนนี้มีถูกแปรญัตติหรือว่าถูกถอดไอ้ข้อกำหนดที่สำคัญออกไป มากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าแผนงานของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเมืองภายในประเทศที่ต้องผลักดันนะครับนอกจากนั้นแล้วความสำเร็จของเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นได้ตาม คำอธิบายของคุณแอนนาเนี่ยก็คือว่า ประเทศที่ร่ำรวยแล้วเนี่ยสัญญาจะให้เงินช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาปีละหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ปีละนะ เพื่อที่จะให้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเอาไปพัฒนาเทคโนโลยีที่จะ สร้างก๊าซเรือนกระจกน้อยลง สัญญานี้ไม่ได้เป็นไปตาม คำมั่น ปีที่แล้วหรือว่าตัวเลขของเมื่อสองปีที่แล้วซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยบอกว่าทำได้แค่ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องของการดำเนินงานในประเทศแต่มันเป็นความช่วยเหลือระดับโลกที่ประเทศพัฒนาแล้วจะต้องให้ประเทศกำลังพัฒนาด้วยนะครับนอกจากนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังบอกว่าก๊าซคาร์บอนไม่ใช่ปัญหาเดียวจะต้องลดการปล่อยก๊าซเมเทนด้วย ที่จะควบคุมสภาวะโลกร้อน งั้นอันนี้เนี่ยเป็นแง่ของวิทยาศาสตร์ มาฟังนักเศรษฐศาสตร์กันบ้างนักเศรษฐศาสตร์บอกว่า การที่จะเปลี่ยนผ่านครั้งนี้มันต้องใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาล ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในวิสัยของนักการเมืองหรือว่ารัฐบาลต่างๆเพราะรัฐบาลอยู่ในระยะสั้น แล้วความช่วยเหลือหรือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยภาระเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน คนที่แบกรับภาระส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เสียภาษีหรือครัวเรือนในประเทศตะวันตก งั้นเนี่ยผลกระทบหรือว่าเสียงร้องเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นแรงกดดันให้นักการเมืองถ้าไม่มีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่พอเนี่ยก็จะไม่ทำอย่างเต็มที่หรือว่าไม่ผลักดันอย่างเพียงพอแต่นักเศรษฐศาสตร์ก็เตือนนะครับอย่างนักเศรษฐศาสตร์ของอังกฤษเลียมฮาริแกนเขาบอกว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันสำคัญ แล้วผู้กำหนดนโยบายผู้ตัดสินใจเนี่ยจะต้องเลือกระหว่างทางเลือกที่ยากลำบากสองทางคือทุ่มเงินจำนวนมหาศาล รับความเสี่ยงกับเศรษฐกิจที่อาจจะต้องรวนเรนะครับเพื่อที่จะดำเนินการอย่างรวดเร็วให้บรรลุเป้าหมาย Net Zero ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ เพื่อจะไม่ให้เกิดผลกระทบหรือไม่ทำหรือทำค่อยๆทำอย่างช้าๆค่อยๆทำอย่างไม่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  ไม่ไม่อุกอาจเพียงพอแล้วก็เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมากมายมหาศาลในระยะยาวเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นผมคิดว่าเป็นคำถามสำคัญที่อยู่บนโต๊ะที่ผู้นำโลกจะต้อง เผชิญหน้าแล้วจะต้องขบแก้กันในประเด็น สำคัญของโลกของมนุษยชาติตามคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีอังกฤษครับคุณมีธิกาครับ
เป็นเป็นมติเรื่องของการผลักดันที่ค่อนข้างจะซับซ้อนมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศผิดธรรมชาติเนี่ยมาถึงแล้ว แล้วกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักก็คือฟากฝั่งเอเชียนั่นเองนะคะ โดยรายงานล่าสุดของสหประชาชาติก็ระบุว่าสภาพอากาศแบบสุดขั้วและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายพันคนนะคะ และทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมากมายมหาศาลในทุกส่วนของเอเชียเมื่อปีที่แล้ว แล้ววันนี้คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่มา support นะฮะจากรายงานของคุณจำเริญและก็คุณรัฐพลนะครับมีสรุปล่าสุดครับมาจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกครับหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับบอกว่าในปีที่ผ่านมามีหลักฐานยืนยันว่าภูมิภาคเอเชียครับเจอผลกระทบจาก climate change อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว โฆษกหญิงของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับชื่อว่าแคลร์นันลิสครับบอกว่าในปี สองพันยี่สิบ ไปตรวจสอบครับเมืองชื่อว่าแวโคยักในไซบีเรียเมืองนี้ตั้งอยู่บริเวณเหนือเส้นรุ้งสูงสุดของโลกนะครับหรือที่เรียกกันว่า Arctic Circle ตรงนี้อยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือปรากฏว่าตัวเลขที่รายงานมาฮะของปีก่อนบอกว่าอุณหภูมิสูงขึ้นไปนะครับแตะถึงราวๆ สามสิบแปด องศาเซลเซียสซึ่งอาจจะเป็นสถิติใหม่ของย่านนี้เลยทีเดียว ส่วนอุณหภูมิของผิวน้ำทะเลทั้งในเอเชียและก็รอบๆพบว่ามีค่าเฉลี่ยสูงขึ้นครับสอดคล้องกับอุณหภูมิในมหาสมุทรอาร์กติกก็เพิ่มขึ้น สาม เท่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยจากทั่วโลกระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบ พออากาศร้อนขึ้นครับก็ส่งผลให้น้ำแข็งละลายมีการออกมาคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ครับธารน้ำแข็งจะลดลงมากถึง ยี่สิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคนราวๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านคนในเอเชียจะต้องเจอกับผลกระทบเชิงลบ นันลิสยังบอกอีกนะครับว่านอกจากบริเวณขั้วโลกแล้วภูมิภาคเอเชียนี่แหละครับถือว่ามีปริมาณน้ำแข็งมากที่สุดและตรงนี้ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญจำนวนสิบสายที่คนในเอเชียต้องพึ่งพาอาศัย ในข่าวบอกว่าบริเวณที่น่าจับตานะครับคือแถวๆที่ราบสูงทิเบตแล้วก็เทือกเขาหิมาลัย เขาเรียกบริเวณนี้ว่าแถบยอดเขาสูงของเอเชียหรือ High Mountain Asia ตรงนี้มีธารน้ำแข็งความยาวรวมกันนะครับมากถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรถ้าเกิดอะไรขึ้นกับธารน้ำแข็งตรงนี้จะต้องสร้างปัญหาใหญ่หลวงให้กับคนทั่วทั้งเอเชียอย่างแน่นอน นอกจากนี้ครับ climate change ยังทำให้เกิดเรื่องของพายุแล้วก็น้ำท่วม ปี สองพันยี่สิบ ครับตามรายงานในเอเชียนะครับมีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย ห้าพัน คนแล้วก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ยอดความสูญเสียสะสมเฉพาะในจีน อินเดีย แล้วก็ญี่ปุ่นครับรวมๆกันแล้วมีมูลค่ามากกว่า สี่แสน ล้านดอลลาร์ ผู้เชี่ยวชาญครับทิ้งท้ายไว้ให้เรามองไปในอนาคตนะครับการที่ผู้มีอำนาจครับจะขยับนโยบายต่างๆระดับประเทศควรที่จะตระหนักถึงเรื่องของอากาศที่แปรปรวนควรที่จะบรรจุเรื่องของ climate change ให้เป็นวาระที่สำคัญนะครับ ทางออกอย่างเช่นเลือกลงทุนในพลังงานหมุนเวียนหรือว่าติดตั้งเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยบรรเทาผลกระทบสรุปก็คือในเอเชียครับปัญหา climate change ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไปและเราจะต้องเตรียมพร้อมนะครับเพราะถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาจริงๆฮะชีวิตของเราจะได้ไม่สะดุดครับคุณนิติการครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ไปส่งท้ายกันด้วยอันดับหนังทำเงินในสหรัฐกันสักหน่อยนะคะสั้นๆอันนี้เป็นรายงานมาจาก เอ พี นะคะโดยบอกว่าภาพยนตร์มหากาพย์ไซไฟ Dune ค่ะครองแชมป์หนังทำเงินในฝั่งอเมริกาต่อเนื่องนะคะเป็นสัปดาห์ที่สองเอาชนะหนังเข้าใหม่สองเรื่องเป็นแนวกระตุกขวัญรับฮาโลวีนที่ผ่านมาเลยนะคะโดยนอกจาก Dune แล้วที่ยืนหนึ่งในตลาดหนังอเมริกาสัปดาห์นี้นะคะหนังใหม่ของแฟรนไชส์หนังหวีดค่ะที่มีชื่อว่า Halloween Kills ก็ซิลอันดับสองมาได้นะคะแล้วก็อันดับสามค่ะเป็นหนังโปรดของคุณจำเริญนะคะ No Time to Die นะคะหนังเครือเจมส์บอนด์ภาคที่ยี่สิบห้านะคะอยู่ในอันดับสามและอันดับสี่กับอันดับห้าเนี่ยได้รายได้ไปพอๆกันเลยนะคะคือภาพยนตร์อนิเมะ My Hero Academia World Heroes Mission นะคะและหนังภาคต่อของวายร้ายขวัญใจคอหนังค่ะ Venom Let There Be Carnage นะคะได้ไป ห้าล้านแปดแสนดอลลาร์ด้วยเช่นกันทีนี้แม้ว่าสุดสัปดาห์ฮาโลวีนสุดหวีดนี้นะคะหลายคนอาจจะเลือกไป Trick or Treat กันซะเป็นส่วนใหญ่โรงหนังในอเมริกาก็เลยเงียบเหงาไปซะหน่อยนะคะแต่ปรากฏว่าในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเดือนที่กวาดรายได้ตั๋วหนังสูงสุดในรอบปีเลยทีเดียวและคาดว่าจะทำรายได้รวมหกร้อยยี่สิบห้าล้านดอลลาร์นะคะมากกว่าเดือนกรกฎาคมที่ทำไว้ที่ระดับ ห้ ร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์ อันนี้เป็นข้อมูลมาจาก Comscore นะคะ คอหนังก็คงจะยิ้มกว้างกันได้ เพราะว่าในโค้งสุดท้ายปลายปลายปีนี้ยังมีหนังใหม่ๆ ฟอร์มยักษ์ๆที่ยังรอให้หลายคนไปเสียตังค์ดูหนังกินป๊อปคอร์นกันอยู่นะคะ คุณคะ
เห็นว่าคุณคมสันเนี่ยไปลงหนังมาเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ไป
สภาพหนัง ที่คนคน
ไปแล้วครับ
ครับเขา
ยังยังยังค่อนข้างแน่นครับผมคนยังคนที่นี่ถือว่าเรียกว่าผ่านเส้นความกลัวไปแล้วครับผมว่าด้วยการได้
อืม อืม
อืม
รับวัคซีนน่าจะทำให้ธุรกิจภาพยนตร์น่าจะกลับมาฟื้นตัวอย่างในช่วงเร็ววันนี้ครับผม
อืม
และแน่นอนนะคะ เราทุกคนก็คิดถึงป๊อปคอร์นกันเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะไปดูหนังกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือบรรยากาศแห่งความลุ้นระทึก แล้วก็การชมภาพยนตร์จอเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราถวิลหามากๆนะคะ เพราะว่าเราได้จับจ้องมองจออยู่กับ เอ่อ ระบบสตรีมมิ่งกันเป็นเวลา สอง ปีเต็มแล้ว คาดว่าเร็ววันนี้เราก็คงจะได้ไปดูหนังกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันแล้วนะคะเอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ ที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะ และติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ